อยู่กับ ชาวจีนนะครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง อาจารย์เขียวจกบ่อเป็นรูปอะไรนี่พี่น้องนี่อะไรนี่ ทำเป็นรูปหยดน้ำบ่หรือรูปหัวใจบ่ หัวใจครึ่งหนึ่งบ่ ใช่ไหม ไปทำเนียนอยู่เลย เดี๋ยวจะเป็นโคกหนองนาโมเดลเด้อพี่น้อง อยู่ที่ใครบ่อยู่กับสาวจีนนี่ วันนี้ไม่ได้ control โดยอาจารย์เขียวเด้อ control โดยอาจารย์กี้ อาจารย์กี้จัดเอง กับงานปากบ่อ ฝีมือใครน้อนี่ เดี๋ยวถามอาจารย์เขียวกันอาจารย์เขียวยืนอยู่นี่เด้อ มา ขุดบ่อรูป รูปหยดน้ำ เป็นงาน เออ ฝีมือไผ่นี่ฝีมือไผ่นี่ ดูพี่กี้อ๋อ ถอยเบิดถอยเบิด อ่า อ่า คือบ่มาสองคัน ใกล้แล้วไปเสียบ่ เสียบ่ได้งานแปลงเตะ ฮะ เสียบ่ได้งานแปลงได้งานนั่นนี่
เพิ่นเพิ่นได้งานหยังเพิ่นเพิ่นถมแปลงอยู่ เดี๋ยวบ่
เดี๋ยวอยู่พุ่นจะคันอยู่พุ่นหกคันพุ่นตี อ๋อ คันเขียวก็อยู่พุ่นตี ว่าก้อนหนึงก็บ่ให้ตกไปบ่เดี๋ยวนี้ เป็นไห้ไหล <laughs> อีดินก้อนหนึงก็ตกไปบ่ได้น้ำเก็บเอาไว้แล้วโอ้ย จะได้ดินนะพี่น้องน้ำเอาดินหามไกลไปเท่านั้นจะว่า มันเป็นงานโคกหนองนาบ่ บ่เป็นข้าวโคกหนองนาคล้ายๆจะสร้างสร้างบ้านเลยพี่น้องเด้อ นี่เลย ถามสอบถามอาจารย์เขียวเลยเด้อเมื่อกี้ไม่ร้อนใช่ป่ะ เตรียมซีน้อยไปหนึ่งตัว ไม่รู้ตัวไหน ยังดีที่ไม่ล่มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เจ้าของที่ก็นั่งอยู่นี่ นี่แกปักหลักไว้แล้วจะมาทำคลองน้ำมันนี่แกว่า โรยปูนขาวให้อย่างดีเลย ดูอาการ ดูอาการก่อน มีร่มไม้นะพี่น้องเด้อ ไม้พยุงอย่างดี ฟังเสียงเหมือนจะร้อนนะพี่น้องนะ เออ เอาเบาหน่อยลูกพี่ วิ่งไม่ไกลเด้อ มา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  เฮ้ยอ้อมมาไหนแม่อ้อมมานี่เลย มาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่มานี่ตรงนี้ นู่นจานเขียวนั่งตากแดดอยู่นู่น ทนแดดแท้จานเขียวเจ้า ทำถนนรอบไปพี่น้องทำถนนรอบนารอบที่แปลมานี่ เออเลย ไป ไปตรงไหนไปส่งไหน เออ พอพอพอ วิ่งคันเดียวเลยพี่น้อง เจ้าคันแดงเป็นวิ่งอยู่กับเสียโบ เดี๋ยวจนน้องเตชิน หน้าน้อยน้องเอ้ย เออ ว่า อัดกอง เออ เบาๆเด็กกระบะมันหลุด เด็กกระบะหลุดเด้อ รถไถไปใส่รถไถไปใส่เตะ
ครับท่านได้ใส่รถไถรถเจ้าว่าครับ
เออ <laughs> อืมเจ้าของที่ไปแล้วเด้อ ของที่เปลี่ยนหม่องกันนั่งไงนั่งแล้วไงแล้วว่า เดินตรงนี้ใส่แมคโครเป็นบ่ ตรงรักขาวๆนี่ใส่แมคโครหลอกมาเป็นบ่ ฮือถมดินมาไว้เสือ
จุดกลางในเหมือนบ่ครับ
แม่นี่นี่อันรักเป็นซักไว้ไหม
คือใส่ไมโครครับ
ใส่แมคโครขุดหลอกมาบ่บ่เลือกบ่เฮือเลือกคือกัน
ครับของเสียใจเสียเลยทำเองขึ้น
เอาแล้วแล้วสิจ่อน้ำบาดาลเตะ เห็นปะกันไหนเจาะน้ำบาดาลนะเนาะ ไม่ได้สอบถามเจ้าของทีนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ สอบถามเจ้าของทีไม่ได้หรอกอันนี้ ไม่รู้ทำอะไรด้วยพี่น้องตรงนี้เลย ต้องเป็นอะไรสักอย่างนี่ เขา ตีตารางไว้แล้วมานี่มานี่มานี่ ไปนู่นบ่ รอบมานี่บ่ เป็นบ่อตรงนี้อีกทีบ่ ฮะ มีคนมีคนคุมงานอยู่สี่คนนะ มันร้อนไหมลูกพี่ทำไมมันเสียงมันเหมือนหลุดหลุด พี่เขียวก็ว่าเปลี่ยนซิลินอยหนึ่งตัวเด้อ ความร้อนก็ดีขึ้นเยอะเลยว่า มาให้น้องมาพอ เอาไปให้หมดเลยบ่ดินตรงนี้นะ โดยอาจารย์กี้อาจารย์กี้นะ นี่ไปเจนมา จวดหน่อย นะมีกระพริบไฟบอกด้วย สับสองเลยไว้น้องแค่นี้ก็สับสองว่ะ วิ่งฝุ่นตลบเจ้าของที่นั่งไม่ได้แล้วฝุ่นตลบเกินไปใช่ไหม อู้อากาศร้อนมากเลยพี่น้องเลย อากาศร้อนมาก วันนี้สี่สิบเอ็ดองศา ไม่ดำมันขึ้นช้าแท้คันนี้ เป็นยิงท้ายนะ เออ มา เนี่ยสนใจแต่บ่อเนี่ยแกจะทำทรงไหนบ่อนี่ แกจะเจาะน้ำบาดาลหรือเปล่าก็ไม่รู้เด้องั้นต้องน่าเจาะบาดาลเลยเลย เพราะไม่งั้นไม่มีน้ำมาใส่เลยบ่อนี่อาจารย์กี้จัดให้แกว่า อาจารย์เขียวเป็นคนโบกรถเดี๋ยวอาจารย์กี้ลองรถก่อน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ โทรศัพท์มันร้อนเกินคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ให้อากาศเย็นๆก่อนแล้วถ่ายให้ดูใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ